ว่าเสร็จแล้วเต้นคิวบลิ j จบนั่นคือเงื่อนไขของเวลาต่อไปก็เป็นเฟสอื่นแล้วไม่ใช่ร่ายาวอยู่ไม่ใช่พุ่งกับเขาเดินนำหน้าไปผมจะรู้ซิกของเขาเนี่ยมันเขาโอบเขาเวอร์ได้ย่างผมต้องไปหาจุดที่เขาส่งซิกมันก็เป็นจุดที่จบตรงนั้น โอเคนะสำหรับผู้เดินตามฝั่งกล้องนี่นะฮะเมื่อภาพใหญ่ไปทีเริ่ร้อยขึ้นไปแล้วไม่ต้องอะไรขึ้นบันไดที่สาคัญที่สุดเก้าต่อเก้านั่นคืออารมณ์หนึ่งกล้องไม่ใช่เอาแต่ตัวไปทั้งหมดไม่ได้ในฝ่ายกล้องใช่ไหมพอเวลานี่มันบรรยากาศขึ้นบันไดนับเก้านับเก้านับเก้านั่นคือสมาธิของผู้ตาม พอเราขึ้นถึงสุดปุ๊บมันก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งแล้วอ่าเขาก็ไปตามอารมณ์เขาละขาราชการเขาต้องมองพุ่มกลับอยู่แล้วว่าเขาไปที่ไหนเขาต้องอยู่ในสายตาตัวนี้เขาจะรู้จุดของเขาเลยโดยโดยเซนส์นของมันเองมันมีของมันอยู่นะครับถ้าเขาให้ต้องการเราเร็วเขาไปจะททำตรงนี้ เป็นที่รู้กันว่าในยาช้านะเพราะว่ามันถูกเวลาควบคุมอยู่นี่เพราะนั้นการเดินตามเนี่ยใครจับเวลาเพราะเราตกลงตกรดตั้งแต่เริ่มขึ้นแล้วว่าภายในห้าทีโทรศสท์ปุ๊บก็มาถึงตรงนี้ตรงนี้นคือเงื่อนไขตอนเริ่มต้นเขาปิดเกมปุ๊บแจ้งกิววิดกเข่าวนั่นคือปิดเกมตรงนั้น ใช่ไหมไม่ใช่ไร่รํายรอยู่ไม่ใช่ชัดเจนเนาะเอาลหละก็เป็นส่วนหนึ่งให้เองอะ่ะต้องการให้รู้แต่ละจุดแต่ละจุดเมื่อเันจะก,กลายเป็นกินเข้าสูกก็เสียข้าสูกกินเข้าสายก็เสียเข้าสายทำประโยชน์ใครจะรับอันใดหนึ่งก็รับไปใช่ไหมฮะมันจะได้ส่งข่าวได้ได้อย่าลืมพานะก็เป็นตัวสำคัญเพราะมันเป็นเรื่องของเวลาอยู่ ก็พยายามหมดแล้วาเป้าหมายสูงสุดจะไปที่ลานจอดที่นี่ใช้เวลาแต่ยังไม่รู้แต่ทั้งหมดมันก็บอกให้รู้ว่าแล้วก็ดูเวลาอยู่เหมือนกันจบนะเอาไว้ไว้หวาว่าเผื่อการข้างหน้า <c oughs> เผื่อมันจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นมาอีกโอเคนะ <c oughs> นี่แหละเขาเรียกว่าสรุปตอนก่อนขึ้นมาเขาเรียกว่าบริฟตรงฝังทุกคนแล้วไครบรีฟผมจะไม่ใช่นูน่น ตัวรีิวมีอยู่แล้วชัดเจนนะพอาลื่อนกล้องปุ๊บก็นั่นแหละก็คือลุงออกล้วนๆแหละว,วันนี้ที่วางภาษาไว้ก็คือฝนตกตั้งแต่สิบเอ็ดนิ้สิบสองโมงนยังมีเวลามีกลางลมด้วยฝนตกเรามางานฝนสถานที่องค์ประกอบนั้นเองเห็นทอยังเห็นนะเห็นนะ มันบ่งชี้ให้เรียบร้อยแล้วจ้ามันได้แล้วมันสําเร็จร่วงไม่เรียบร้อยแล้วเขาจะรู้กันทางด้านนี้น,นั้นก็เป็นปีกย่อยจะตีย่อยตัวสําคัญของมวลชนของสาธารณชนเห็นไหมฮะไปดูคลิปดีๆเขาไม่ต้องมีสคริปต์หรอกสคริปต์มันอยู่ในตัวเขาอยู่แล้วสังเกตเวลาผมยืนเข้าไปที่พระพุทธรูป ในใช้ภาษาอังกฤษนั่นโโสัญ,ญลักษณ์บุตต้าในคือวัตถุใช้คำว่าซิมโบโลแค่นี้เองตอนที่หยอดเงินใส่เชฟได้ถ่ายป่ะใช่ค่ะมันน่าเข็งมีใช่ค่ะกรองมันน่าเขบบาา่งกบาลเราอุตสาะแกล้งให้มันจช้าๆอยู่นั่นคือความสำคัญคชาวพุทธจำเป็นหลัก ผมนีนแรกเงินเอาไว้เลยแลกเอาไว้ด้วยเงินจุดไหนอย่างไรจะทักท่าไห่ผมนีนแรกเอาไว้เลยแล้วเงินผมวิเศษสั์อันไหนจะเป็นแบงค์ย่อยอันไหนจะเป็นแบงค์อะไรก็ว่ากันไปแต่มา,าทุกครั้งที่ไปสถานที่ตรงนี้ ผมจะไม่ทิ้งตรงนั้นมากน้อยเป็นที่รู้กันแะไมัเป็นเป็นอันนี้ของเขาด้วยเจ้าะอเราไม่ต้องพูดทําแค่เป็นตัวอย่างให้กับผู้คนนะเพราะเราถือว่าลุงออกคือมนุษย์ตัวอย่างของคนด้วยเหมือนกันอืมยกเว้นตอนปิดไฟใสายกรอน <c oughs> <c oughs> นะถ้านอกห้องก็ก็น่าจะเป็นที่ว่านี้ได้เห็นไหมเด็กสองคนวิ่งเจอเด็กไม่ได้หรอกครับ mm hmm. เด็กไม่ให้จับตัวเฉยๆหรอก mm hmm. ภาพตอนนงสำคัญเอาไปา mm hmm. ได้ใช่ไหมได้เสียงก็ได้ภาพก็ได้ mm hmm. ได้นั่นแหคือลุงหอกให้รู้ว่า mm hmm. ทุกเพศทุกวัย mm hmm. ไม่รู้ถ้าแกมา ลุงก็คุยกัเด็กมาก็กับเด็กต้องจี้ไปก่อนละนั่นคือเรามันเป็นตัวแทนของช่วงวัยเขาจะมีของเขาโดยเฉพาะซึ่งเหตุการณ์เราไม่สามารถกำหนดได้แต่สถานการณ์มันบอกเองก็เ,เลยวันนี้คือเรียวไทม์พาวันก็เรียกว่าอากาลิโกในส่วนตัวเนั่นเองต้องเข้าใจให้ได้ นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จะต้องเข้าใจให้ได้เวลาหลาลาก็หลาลาไปต้องแบ่งภาคให้ได้หูกับตาหูจะต้องคอยเงี่ยหูฝังพอสมควรเพราะว่าวาระนั้นนะ่ะมันเป็นวาระที่มันถ้ากล้องไม่ทันก็ต้องให้กล้องต้องสั่งกล้องเลยเลยครับเพราะว่าไม่อยากจะให้มันเสียภาพภาพเก็บตรงนั้น อยืนจุดนี้มันได้อะไรบ้างเห็นไหมครับพราะตาเขาใะเป็นตาที่ถึงตาเราแล้วก็บอกกับคนที่เขาติดตามเราบอกก็ยังเชิญชวนด้วยเห็นไหมครับนี่คือลุงเหมองไม่ได้ใส่ตัวเองชักนิดเดียวเลยไม่มีเลยดูให้ดีๆตีภาษาให้แตกมีแต่ลุงมอกลุงมอกอะไรก็ได้ เพราะว่าเขาเป็นเรื่องของมวลชนหนึ่งในจำนวนนั้นนั้นไปโดนอะไรเนี่ยรู้ไหมว่าโดนอะไรกำลังโดนอะไรอยู่ฮะโดนโดนสั่งสอนโดนตอบโอเคไป ไห้เลยสถานที่แนะนำที่บอกว่าจะก่อนถึงขัน้นหออ้ยก่อนที่ถึง้านจอดหอครับที่ว่าเมื่อกี้นี่นี่ก่อนก่อนจอดัดตดอลานหอลานหอ,อย่างบน ก่อนที่จะถึงจุดที่ร้านฮอ